เฮ้ย หมาน้อยไปได้ ผมก็น่าจะไปได้ โอ้โห น้ำแรงอยู่เด้อ โอ้โห เออ ว้าวน้ำท่วมนะครับตอนนี้ อ่าท่วมล้นสะพานเลยนะครับอยู่ที่ แม่น้ำห้วยสะเพอของอำเภอกุสุมานี่นะครับตรงนี้เป็นสะพาน ข้ามระหว่างสองฝั่งเนาะนะครับ เนี่ยน้ำมันเออขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้วนะครับนี่ นี่ฮะตอนนี้ก็โน่นถนนน้ำก็จะถึงถนนแล้ว เห็นไหมครับตอนเนี้ย นี่ขนาดเป็นช่วง ฝนตกยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับนี่ตอนนี้ก็ มีน้ำล้นเนาะ น้ำล้นแล้วก็ดูผมให้ดูนะครับว่ามันเลยขอบสะพานไปเยอะไหม แน่นี่ครับ ฝั่งนี้น้ำมันยังต่ำอยู่เนาะนะครับ ระดับคลองมันลึกนะครับมันน่าจะต่ำ แล้วก็ทำให้ น้ำก็ไหลสะดวกนี่นะครับสวยงามตรงนี้ก็จะเป็น ข้างบนก็จะเป็นน้ำนู่นมีคนมายกยอตึกสะดุ้งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะตอนนี้ก็พามาดูน้ำเฉยๆว่าน้ำมันลึกขนาดไหนขับรถผ่านมานะครับ ขับรถผ่านเลาะเล่นนะครับ อุ้ยลื่น นี่ โอ้ลื่น โอ้ ดูน้ำท่วม เกือบถึง เกือบถึงเข่าผมเลยนะ มารายงานข่าวน้ำท่วมนะครับ <laughs> ขับรถมาเจอกันเลยแวะมาดูนะครับเดี๋ยว โอ้ยลื่น ไปดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูเขายกยอนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเขายกยอบรรยากาศยามแลงก็ มีฟาง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะนี่บ้านฟางนะ หาไม่ค่อยเจอนะบ้านแถวเรานี่จะเป็นฝาบ้านแบบเนี้ยเป็นฝากระดาษแบบเนี้ย สวยๆอยู่นะครับบรรยากาศดีๆเออรถ รถวัยรุ่นมาจากไหนเนี่ย งัวควายมา มอโอ้บรรยากาศยามแลง อ่ะครับเดี๋ยวผมเอารถหลบเข้าก่อน เขามาทำอะไรกันเนาะเขาล้างรถบ่ น้ำหาก็ขึ้นบ่นี่บ่
ยากคือกันไหน
บ่ หากะมากันบ่มาล้างรถ มาล้างรถ ดูเด็กน้อยเป็นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนั่นครับ ก็น่าเล่นอยู่นะตรงนี้นะ นะครับน่าเล่นอยู่นะน้ำมันเป็นน้ำแล้วมันมีแบบสะพานกั้นไว้อยู่ ใช้ประโยชน์ด้วยกัน อื้อควายก็จะกลัวอยู่ มาล้างรถไก่แท้
มาไปนา
ใส่นาตัวอยู่นี่บ่
ไม่ได้นากับเพียงนามีมึงเดียวเลย
บ่ ล้างรถบ่
มาเล่นกูดีว่าจะกองนาบ่ออกซะ
<laughs> มาเล่นซื่อบ่ นี่ฮะเจอคนรู้จักด้วยคนนี้ น่าเล่นนะบรรยากาศโอ้มีสีเขียวด้วย คือคือคือ เดี๋ยวผมพาไปดูเขายกยอนะครับ นานๆก็จะพาขับรถออกมาดูบรรยากาศโอ้ฝั่งนี้น้ำก็ล้นท่อนะครับนั่นนะ น้ำผุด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 ไปในเข้านาคนเนี่ย เข้าที่นา อ๋อ อย่างนาน้อยคอยรัก โอ้ตรงนี้เขาน่าจะตัด ตัดข้าวนะครับนั่นนะตัดข้าวแล้วเพราะว่าหญ้าเยอะเห็นไหม เป็นลักษณะเหมือนการตัดนะครับนั่นนะ เป็นลักษณะเหมือนการตัด โอ้วิวดีไหมครับทุกท่าน บรรยากาศยามแลงยามเย็นเนาะ อันนี้เป็นถนนเส้นอ่าที่เป็นสวนสาธารณะ อ่าของอำเภออุสมานนะครับนี่ขับเข้ามาประมาณสักกิโลหนึ่งเนาะไม่ถึงนะบวกลบผมไม่แน่ใจนะครับระยะทางผิดพลาดขออภัย นะประมาณนั้นแหละฮะเดี๋ยว ธรรมชาติแม่น้ำเนี่ยอ่ะตัวนี้จะเป็นแม่น้ำที่ตัดผ่านตัวอำเภออุสุมานเลยครับตัวหมู่บ้าน โอ้เป็นยกยอ ได้อยู่บ่ หายก็มาวะ โอ้ เบิ่งเพิ่นยกยอ ขอเบิ่งน้ำแน่ได้บ่สิรุ่นน้ำแน่นี่ ขอรุ่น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 โอ้ขอบคุณหลายๆ ใส่ใส่ใส่
บ่มีนะ
<laughs> โอ้ย เอาเอาเอาหากมาเนาะ น้ำหาก็ขึ้นเนาะมื้อนี้บ่ หรือว่าจะหลายมื้อแล้วบ่
บ่แล้ว นานแล้ว
นานแล้ว เจ้าอยู่ไสนี่อยู่กุสุมานหานี่บ่
กุสุมาน
อืม อันนี้มันฮอดไสห้วยเส้นนี้คลองเส้นนี้
จักคือกัน
บ่จักเลยเนาะยาวเข้าไปลึกพุ่นเลยเนาะ
อืม
เบิ่งพุ่นก็เจ้าก็ล้างรถที่มาเนาะล้างรถบรรยากาศดีดี นี่จากจุดยกยอเดี๋ยวผมมาดู สะพานไม้เก่าแก่ นะครับที่เป็น เคยใช้งานอยู่นะสมัยก่อนแต่ว่าตอนนี้เพิ่นไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพิ่นไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่ามัน มีสะพานที่เป็นสะพานปูนเนาะ นู่นมันก็ยังยกยออยู่นะครับสะพานปูนหลังคนยกยอนู่นแดงๆขาวๆแดงๆนู่นครับ เพิ่นทำตรงนู้นแทนแล้วนะฮะ เพิ่นก็ใช้ตรงนั้นไปนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม้สะพานไม้ เก่าแก่ซึ่งอดีตก็เคย ให้ประโยชน์คนอยู่นะนะครับได้ข้ามได้เลยนะครับเสายังคงยังคงเห็นอยู่ เสาแล้วก็ไม้ที่เป็นนะครับพาดไว้แล้วสำหรับส่วนไม้แป้นด้านนี้ก็หมดแล้วนะครับน่าจะไปตามกาลเวลาแล้วก็น้ำท่าพัดพาไปเนาะ เออนี่ครับนี่บรรยากาศยามแลงนะครับ ต้นตาลสวยๆนู่นนะ น่าวิวดีไหมครับทุกท่านนี่ อ่ะผมก็จะขับรถกลับนะฮะพาแวะมาดู บรรยากาศพอดี คิดว่าตรงนี้โอ้นี่เพิ่นก็ยกอีกได้นี่ ได้อยู่บ่เนาะ ได้อยู่บ่จ้า <laughs> มาโดนแล้วบ่ มาเมื่อกี้นี่บ่ อันนี้มันก็ยกยอโอ้นี่เป็นหม่องยกยอเนาะสองคนสามคนเลยเด้ เข้าไปข้างในพุ่นก็มีอีกคนหนึ่งนี่หม่องนี้ก็อีกคนหนึ่งนะครับนี่ นี่ครับ ไปก่อนนะฮะเพิ่นก็ หากินกันหลายคนเพิ่นว่าจุดข้างในนู่นก็มีเพิ่นว่า โอ้ วิวสวยมากเลยตรงนี้ก็เป็นท่อน้ำมั้งเนี่ย นี่เป็นท่อน้ำเนาะท่วมเลย เป็นบ้าน โอ้ใส่ปุ๋ย เอาไปกับมาใส่ปุ๋ยเนาะครับ อืม วิวสวยนะถนนเส้นนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเนาะ ดอกบัวก็มีนั่นดิเห็นบ่ดอกบัว แม่น้ำเส้นนี้ยาวนะครับยาว ผู้คนก็ได้ใช้ประโยชน์เยอะนะครับกับแม่น้ำเส้นนี้ อยู่ที่อำเภอกุสุมานนะฮะบ้านกุสุมานเองเลยนะครับตอนนี้ จะมีไฟอยู่นะมีหลอดไฟโน่นเห็นไหมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมฮะทุกท่านออกมานี่ก็จะเป็น สวนสาธารณะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนหลังสวนสาธารณะนะ โน่นข้างในเนี่ยจะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ สวนสาธารณะนะ ของอำเภอกุสุมานเรานะครับห้วยสะเพอเนาะ โอเคฮะนี่ก็น่าจะถึงถนนใหญ่แล้วนะครับผมจะเดินทางต่อแล้ว แวบเข้ามาดูตรงสวนสักหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่ามันออกทะลุกันทางโน้นได้ นี่ คนก็เริ่มทยอยมาเล่นมาอะไรกันเนาะ โอเคครับ ไปกันแล้วเด้อ ปึ๊บ นี่ฮะถนนหลักถนนใหญ่ของอำเภอกุสุมานนะครับ อ่าตรงที่ผมพาไปเมื่อกี้ก็จะอยู่ข้างหลัง นี่ครับสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ของอำเภอกุสุมานเนาะ เนี่ยแม่น้ำก็จะตัดมาจากตรงนี้เลยนะครับผ่าทะลุตัวอำเภอทางตัวหมู่บ้านไปทางโน้นอีกนะครับ ยาวนะครับยาวมากเลย โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้จ้าสวัสดีครับ